ลืมอ่านอีกแล้ว โอเค อ่ะ ถ้าจะทำโจทย์ในเรื่องของงานนะคะ เราทวนกันไปแล้วว่างานคืออะไร งานคือขนาดของแรงและการกระจัดที่เคลื่อนที่ที่มีทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าไม่ใช่ทิศทางเดียวกันไม่เกิดงาน ซึ่งข้อแรกเลยในการทำโจทย์เราต้องดูว่ามันเกิดงานจริงไหม ถ้ามันไม่เกิดจริงเนี่ยไม่ต้องทำแล้วก็เขียนไปเลยว่างาน เนี่ยไม่เกิด เพราะแรงและขนาดของการกระจัดไปอะไรนะ ไปตั้งฉากกันนะคะ ถ้าเกิดงานให้คำนวณต่อใน W เท่ากับ F S นะคะ ซึ่งเราได้ลองทำกันไปแล้ว 3 ข้อนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองทำสัก 4 ข้อ หรือถ้ามีเวลาก็จะทำสัก 5-6 ข้อนะคะ นักเรียนบอกว่าเยอะจังค่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แอบดูนิดนึง มากันกี่คน มากันน้อยอยู่นะคะ ไม่เป็นไร โอเค อย่างที่ครูบอกนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือดูก่อนว่าเราได้อะไรมานะคะ เช่น ข้อ 4 เขาบอกว่าคนลากกล่องด้วยแรง 20 นิวตันนะคะ คนลากกล่องด้วยแรง 20 นิวตันนะคะ แรงคือ F ถูกไหม 20 นิวตันนะคะ ไปข้างหน้า 10 เมตร ไปข้างหน้า 10 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็คือ S 10 เมตรนะคะ งานเนื่องจากแรงที่ลากกล่องเป็นเท่าไหร่นะคะ วิธีการเขียนโจทย์แบบนี้นะคะ มันคือมันลากไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหน้าด้วยเนี่ย แสดงว่ามันเป็นทิศทางเดียวกันไหม มาถ้ามันเป็นทิศทางเดียวกัน ข้อนี้เกิดงานไหมคะ ข้อนี้จะเกิดงานไหมคะ ข้อนี้จะเกิดงานขึ้นทันทีนะคะ เพราะมันใช้คำว่าไปข้างหน้า ทั้งคู่เนาะ ก็คือ 20 นิวตันเนี่ยก็ไปข้างหน้า 10 เมตรเนี่ยก็ไปข้างหน้า ฉะนั้นเราก็เขียนได้เลยว่าจากสูตร W เท่ากับ F S นะคะ ซึ่งเรามีทั้ง F และมีทั้ง S อยู่แล้ว ทำให้เป็นไง เขียนได้เลยใช่ไหมว่า F คือ 20 คูณกับ 10 ครูไม่มั่นใจว่านักเรียนชินกับการที่ใส่วงเล็บแบบนี้ไหมคะ ถ้าใส่วงเล็บแล้ววงเล็บมันติดกันเนี่ย แสดงว่ามันคูณกันอยู่นะคะ หรือนักเรียนจะเขียนธรรมดาปกติก็ได้ว่า 20 คูณ 10 หรือนักเรียนจะใช้การจุดก็ได้นะคะ มีได้หลายอันมากๆสำหรับการคูณนะคะ แล้วแต่นักเรียนถนัดเลย เอา 20 คูณ เครื่องหมายคูณก็ได้ 10 นะคะ 20 คูณ 10 เป็น 200 นิวตัน dot เมตรนะคะ จุดเมตรนะคะ หรือใช้คำว่าจูลก็ได้ หลังจากนั้นเขียนให้เขาหน่อยนะคะ เขียนเต็มให้เขาหน่อยว่าสรุปแล้วเขาถามอะไรนะคะ เขาถามว่างานเนื่องจากแรงที่ลากกล่องเป็นเท่าใดนะคะ เราก็เขียนว่าเขียนล้อโจทย์มันมาได้เลยนะคะ งานเนื่องจากแรงที่ลากกล่อง เป็น 20 นิวตันเมตรนะคะ 20 นิวตันเมตรนะคะ เนาะ เฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยน ขอโทษค่ะ งานเนื่องจากแรงที่ลากกล่องนะคะ เป็น 20 นิวตันเมตรนะคะ โอเค ข้อแรกนี่ยังน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะ หอมปากหอมคอ แนะนำว่าทำไปด้วยกันนะคะ Come along with me นะคะ Come along with มิกกี้นะคะ ได้โปรดเนาะ เพราะถ้าทำไปด้วยกันเนี่ย ก็จะค่อนข้างได้ผลนะคะ ค่อนข้างได้ผล มีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็ถามได้ทันทีนะคะ ฉะนั้นทำด้วยกันเถอะค่ะ มาทำด้วยกันเถอะ <laughs> โอเค ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 มีรูปด้วยจ้า ข้อ 5 มีรูปด้วยนะจ้า คิดว่าไงข้อ 5 เนี่ย นักเรียนคิดว่าไงนะคะ เยอะแยะมากมาย ข้อ 5 เนี่ยนักเรียนคิดว่าไงคะ เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าลังไม้เนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวานะคะ กำลังเคลื่อนที่ไปทางขวา บนพื้นฝืด ได้ขนาดของการกระจัด 2 เมตรดังภาพ ถ้าแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อลังไม้เนี่ย มีขนาดเท่ากับ 10 นิวตัน งานเนื่องจากแรงเสียดทานเนี่ยเป็นเท่าใดนะคะ เป็นเท่าใด คือนักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่า มีกรณีเดียวนะคะ ที่ครูบอกว่าจะไม่เกิดงานก็คือ ไม่เกิดงานนะคะ แรง ทิศ ของแรง และ การเคลื่อนที่ ตั้งฉากกันนะคะ ไฮไลท์เนาะ ไม่เกิดงานนะคะ ในกรณีเดียวที่ไม่เกิดงานก็คือทิศของแรงและการเคลื่อนที่ตั้งฉากกัน นักเรียนลองสังเกตซิว่าข้อนี้ ลังไม้ใบหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ทางขวาบนพื้นฝืด ได้ขนาดของจานกระจัดเนี่ย2 เมตร ดังภาพเลย ถ้าแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อลังไม้เนี่ยมีขนาดเท่ากับ10 นิวตัน งานเนื่องจากแรงเสียดทานเนี่ยเป็นเท่าใดนะคะ แรงเสียดทานก็คือมีทิศทางตรงกันข้ามกับการ เคลื่อนที่นะคะ ก็คือสีแดงๆของเรา นั่นเอง เห็นไหม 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 สีแดงๆ ลูกศรสีแดงของเรานั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ยังไงดีล่ะ เกิดงานไหมเนี่ย ครูพูดว่าไม่เกิดงานในลักษณะเดียวนะคะ ก็คือทิศของแรงและการเคลื่อนที่เนี่ยมันตั้งฉากกัน แต่ว่า ทิศของแรงเสียดทานเนี่ยไปทางซ้าย แต่การเคลื่อนที่เราไปทางขวา มันตั้งฉากกันไหมคะ ใครคิดว่าตั้งฉากกันบ้าง มีไหม มีคนคิดว่าตั้งฉากกันไหม คงไม่นะคะ เพราะว่ามันเป็นไง มันตรงข้ามกัน ถ้าตั้งฉากกันจะต้องเป็นในลักษณะ นี้นะคะ ถ้าตั้งฉากกันจะต้องเป็นในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้มันก็มีข้อกำหนดต่อนั่นแหละ แต่เรารู้แล้วว่า แรงเสียดทานเนี่ย เกิดงานแน่เลย แต่จะเกิดในรูปแบบไหนเราต้องมาดูต่อนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาดูโจทย์กันก่อนดีกว่าว่าเขาให้อะไรเรามา เขาจะให้อะไรเรามาที่เป็นประโยชน์ไหมนะ อ่ะ ลังไม้ใบหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาบนพื้นฝืด ได้ขนาดของการกระจัด ขนาดของการกระจัดก็คือ S ใช่ไหมคะ S เท่ากับ 2 เมตร ดังภาพ ถ้าแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อไม้เนี่ย มีขนาดเท่ากับ 10 นิวตัน แรงเสียดทานขนาดเท่ากับ 10 นิวตัน ก็คือ F เท่ากับ 10 นิว ตันนะคะ ที่จริงแรงเสียดทานเนี่ยมันจะมี F ตัวของมันเองเนาะ ครูดูก่อนว่า เขาจะใช้ F ไหน โอเคเขาใช้ F ปกติ ถ้าเป็นแรงเสียดทานส่วนใหญ่นะคะ จะเป็น F ตัวเล็กๆเนาะ แต่ไม่เป็นไรอันนี้เราคิดงานเนาะ เอาขนาดของมันเฉยๆ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดงานขึ้นใช่ไหม แต่ในลักษณะไหน มาดูกัน จากสูตรนะคะ W เท่ากับ F S นะคะ ก็คือ ขอโทษครูขอใช้ บรรทัดต่อไปแล้วกัน จะได้แบบว่าเขียนต่อไปได้ ก็คือ F S นะคะ F ของเราคือ 10 S ของเราคือ 2 แสดงว่างานเนี่ยได้ 20 จูลหรือ 20 นิวตันเมตร อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ทีเนี้ย ใน 20 จูลใน ทิศ ตรงข้าม การเคลื่อนที่ การที่มันเป็นทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่อย่างเงี้ยมันมีความหมายนะคะนักเรียน คือเวลาเราตอบเนี่ยเราไม่สามารถตอบคำว่า 20 จูลได้ ปกติถ้าสมมุติปกติก็คือ เราตอบได้เลยว่าเป็นไง งานเนื่องจากแรงเสียดทาน 20 จูลใช่ไหม สมมุติถ้าเป็นปกติไม่ต้องสนใจนะคะ ไม่ได้เป็นแรงเสียดทานใช่ไหม ก็ตอบไปเลยว่างานเนื่องจากการดันกล่องมี 20 จูล แต่ทีเนี้ยมันดันเป็นแรงเสียดทานที่ดันมีทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ เราน่าจะเคยเรียนแบบพวกสเกลในตารางของคณิตศาสตร์บ้างแล้ว ว่าถ้าไปทางขวาเป็นบวกไปทางซ้ายเป็นลบ ถ้ามันตรงข้ามกันจะมีเครื่องหมายลบเกิดขึ้นนะคะ ก็คืออันเนี้ยถ้าเราจะตอบ แบบไม่เขียนคำว่าในทิศตรงกันข้ามการเคลื่อนที่ให้เราตอบว่า งานเนื่องจากแรงเสียดทานลบ 20 จูล หรือถ้าเราเขียนว่าในทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะคะ ให้เราตอบว่า เลือกอันใดอันหนึ่งนะ อันนี้ งานเนื่องจากแรงเสียดทาน 20 จูล แต่ให้เขียนตอบไปด้วยว่า ในทิศตรงข้าม การเคลื่อนที่นะคะ ถ้าสมมตินักเรียนไม่เขียนลบนะคะ ให้นักเรียนเขียนต่อไปด้วยว่าในทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่ แสดงว่าการที่นักเรียนเติมลบเข้าไปเนี่ย มันบ่งบอกว่า งานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะคะ ถ้านักเรียนไม่ใส่ลบ นักเรียนต้องเขียนให้เขาดูนะคะว่าในทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่ด้วย เนาะ อันนี้มีข้อสงสัยไหม กลัวจะงงมากๆเลย คือกูกลัวแอบงงมากๆนะคะ ถ้าใครงงตอนนี้นะคะ บอกเลยนะคะ บอกเลยเนาะ ไม่ใช่ว่ามาอีก3ข้อถัดไปแล้วมางงนะคะ นักเรียน กรุณางงตอนนี้เลยค่ะ
หนูงงค่ะ
คะ
งงค่ะ
งงใช่ไหมคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
เราคิดงานออกมาใช่ไหม เราคิดงานออกมาปกติเลย ก็คือ มีขนาดของการกระจัดใช่ไหมคะ กับแรงของมันเนี่ย 10 นิวตัน เอ้ย 10 เมตรอะไรล่ะ 10 นิวตันใช่ไหม ไม่มีใครเตือนด้วยนะ A เท่ากับ 2m แล้วก็ F เท่ากับ 10 นิวตันนะคะ เราก็คิดตรงเนี้ยปกติเลยนะคะ ก็คืองานเนี่ยเท่ากับ W เท่ากับ FS ใช่ไหม ก็คือ 10 คูณกับ 20 ใช่ไหมคะ ก็ 10 คูณกับ 2 ก็ได้ 20 จูลออกมา แต่ทีนี้นักเรียนสังเกตดู แรงเสียดทานของเราเนี่ยมันเป็นยังไงคะ มันทิศเดียวกันกับการเคลื่อนที่ไหม กล่องมันเคลื่อนที่ไปทางขวา เห็นลูกศรสีม่วงไหม สีน้ำเงินไหม มันเคลื่อนที่ไปทางขวา แต่แรงเสียดทานของเราเนี่ย สีแดงเนาะ เคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะ การที่มันมีทิศตรงกันข้ามกันในลักษณะนี้ เราจะให้งานเนี่ยติดลบ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ย ติดลบเนี่ยบ่งบอกว่าทิศของแรงกับทิศของการเคลื่อนที่เนี่ยตรงกันข้ามกัน แต่นักเรียนจะเขียนติดลบ หรือไม่ติดลบก็ได้ ถ้านักเรียนเขียนติดลบ ก็เขียนไปเลยว่าติดลบมันมีความหมายตรงตัวว่าในทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่อยู่แล้ว แต่ถ้านักเรียนไม่เขียนติดลบนะคะ ให้นักเรียนเขียนต่อไปว่าในทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่ด้วย เพื่อบ่งบอกทิศทางนะคะ เครื่องหมายลบในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ถ้าอยู่หน้าตัวเลข มันบ่งบอกถึงทิศทางนะคะ ส่วนใหญ่จะบ่งบอกถึงทิศนะคะ โอเคไหม ยังงงอยู่ไหม ถ้ายังงงอยู่จะได้พูด ลองพูดอีกแบบนึงได้ไหม Come along with me ไหม หรือว่ายังงงอยู่ เงียบกริบ นักเรียนคะตอบหน่อยเถอะค่ะ ถ้าไม่ตอบก็ไม่รู้จริงๆนะคะ ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมคะเนี่ย ใครไม่ได้ส่งสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์อะไรก็ได้ ถ้าใครยังงงๆอยู่นะคะ ส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้ขึ้นมาหน่อยค่ะ คือข้อนี้ก็แอบเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง อันนี้ตามความจริงเนาะ ก็คือค่อนข้างใหม่ในหลักสูตรเนาะ ที่แบบมีการติดลบเกิดขึ้นเนี่ย คือก่อนหน้านี้มันไม่เคยติดลบใช่ไหมล่ะ ถ้าใครยังงงอยู่นะคะ ส่งสติกเกอร์มาได้เลยนะคะ ครูจะได้อธิบายใหม่ ถ้าโอเคแล้วคิดว่าอ่ะพอไหว เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวจะลองกลับไปทำดูอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย ก็โอเค เขาทุกคนเงียบเหลือเกินอะเงียบจนน่าหวั่นใจนะคะ อ่ะโอเค อ่ะข้อ6นะคะ คนดันกล่องให้เคลื่อนที่ไปทางขวาบนพื้นฝืดด้วยแรง50นิวตันนะคะ อ่ะด้วยแรง50นิวตันมาแล้วจ้า50นิวตันเลย F เท่ากับ50นิวตันแน่นอน ขนาดของการกระจัด2เมตร ก็คือ S เท่ากับ2เมตรนะคะ พื้นมีแรงเสียดทาน10นิวตัน นะคะ พื้นมีแรงเสียดทาน10นิวตัน งานเนื่องจากแรงลัพธ์ที่กระทำต่อกล่อง เป็นเท่าใด อ่ะคือถ้าใครงงข้อเมื่อกี้นะคะข้อนี้ก็มีโอกาสทำความเข้าใจใหม่นะคะ ทำความเข้าใจใหม่เนาะ ก็คือ แรงเนี่ยของเรานะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นชินกับคำว่าแรงลัพธ์ก็ได้อันนี้ครูไม่รู้นะคะว่าคุ้นชินไหมครูขอเปลี่ยน F เป็น F เล็กเนาะ ก็คือ F เล็กเนี่ยแทนแรงเสียดทานนะคะ ทีนี้ F จริงๆแรงลัพธ์เราเคยเรียนแรงลัพธ์มาแล้วในตอนป.5 นะคะคุณคุ้นไหม ห <coughs> รือที่จริงก็เรียนมาแล้วในช่วงของเทอมที่ผ่านมานะคะ ที่มันเป็นซิกมา F อะค่ะ เนาะ ที่มันเป็นเวกเตอร์เนาะถ้าเวกเตอร์ไปทางขวาเป็นบวกถ้าเวกเตอร์ไปทางซ้ายเป็นลบใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเห็นไหมว่า50เนี่ยมันไปทางขวา ข้างหน้าเนี่ยติดบวก ถ้ามันไปทางซ้ายเนี่ยข้างหน้าของมันเนี่ยจะติดลบ แสดงว่าแรงลัพธ์เนี่ยคือแรงที่แบบว่าเป็นผลลัพธ์เนาะของการกระทำนั้นๆนะคะแรงสุดท้าย ที่เกิดขึ้นกับวัตถุนะคะค่าของแรงสุดท้ายที่เกิดขึ้นกับวัตถุก็ได้ ก็คือบวก50ลบ10นะคะแสดงว่าแรงลัพธ์ของเราเนี่ยเท่าไหร่ เนาะ มันคือวัตถุนะคะ ไปทางนี้50กับไปทางนี้10คุณไหม ถ้าเขียนแบบนี้นักเรียนจะเข้าใจขึ้นไหม เนี่ย50นิวตัน กับ10นิวตันอย่างเงี้ย นักเรียนก็จะสามารถดูออกว่ามันเป็นเท่าไหร่คะ50นิวตันกับ10นิวตันใช่ไหมคะ ดูออกหรือยังว่ามันจะต้องเอามาลบกันถ้าลูกศรมันตรงข้ามกันใช่ไหม ก็คือ50ลบกับ10เป็น40นิว ตันนะคะ เป็น40นิว ตันนะคะ แล้วไง พอเราได้แรงลัพธ์ออกมาเนี่ย มันก็คือ F มันก็คือ F สุดท้ายนะคะ ที่เกิดงานนะคะ ก็คือเราเอา40ตรงเนี้ยมาแทนได้เลย แสดงว่างานเนี่ยก็คือ40นิวตันคูณกับ คูณกับ2เมตรนะคะ ก็คือ80นิวตันเมตรนะคะครูลองเปลี่ยนใช้ตัวอักษรอังกฤษบ้างนะคะ พอก็ถามว่างานเนื่องจากแรงลัพธ์นะคะ คือถ้าเขาถามแยกกันระหว่างแรงที่คนดันกล่องหรือว่าแรงเสียดทานนะคะ ก็คือคิดอีกแบบหนึ่ง แต่เนี้ยเขาดันถามแรงลัพธ์นะคะ เนาะ แสดงว่าเราตอบว่างานเนื่องจาก แรงลัพธ์นะคะ ที่กระทำ ต่อกล่อง เป็น 80 นิวตันเมตรนะคะ พอเขาถามหาแรงลัพธ์เราก็คิดแรงลัพธ์ให้เขานะคะ เนาะ ประมาณนี้ ที่จริงอยากได้อีกสักข้อหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะไหวกันหรือเปล่า นะคะ เพราะมันเหลืออีก10นาทีอ่ะ อีกสักข้อหนึ่งจะไหวกันหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ โอเค มีใครงงข้อนี้ไหม คือเขาให้หาแรงลัพธ์นะคะ เมื่อกี้ก็คือปล่อยให้จดเนาะ อันนี้เขาคือหาแรงลัพธ์นะคะ นักเรียน เนาะ พอเป็นแรงลัพธ์เนี่ยมันมี2แรงที่กระทำอย่างที่ครูเอาออกมาแบบนี้นะคะ ก็คือทางนี้ที่คนดันกล่อง 50 นิวตันเนาะ แล้วก็แรงเสียดทานเนี่ย E 10 นิวตันที่เป็นทิศตรงกันข้ามกันนะคะ ก็คือคิดออกมาแล้ว ถ้าลูกศรมันตรงกันข้ามกันแบบนี้ เราเคยเรียนไปแล้วว่าให้เอามาลบกันนะคะ 50 ลบกับ 10 ก็ได้ 40 นิวตัน พอเราได้แรงลัพธ์ออกมาแล้วก็มาคิดเลย เพราะเราหางานเนื่องจากแรงลัพธ์นะคะ 40 คูณ 2 ได้ 80 นิวตันเมตร ก็แค่นี้ ลานะคะ ลานะคะคืออะไร ครูคะ ลานะคะ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะนักเรียน มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ เศร้านะเนี่ย นักเรียนคะมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันดูยากขนาดนั้นเลยเหรอ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า อันนี้ก็คืออีกขั้นหนึ่งของ วิทย์ในเทอมที่แล้วเนาะ ก็คือมันเป็นเรื่องต่อยอดมานะคะ ถ้าใครลืมไปแล้วก็คือ ทบทวนนะคะ ไปทบทวนด้วยนะจ๊ะ ก็จะพยายามพูดเนี่ย พยายามทำภาพตรงเนี้ยให้มาเป็นสิ่งที่เราเคยเรียนไปแล้วเนาะ พยายามพูดอยู่ ว่านั่นแหละ ครูเข้าใจนะ คือตอนเรียนอยู่มันก็มีคนที่ไม่เข้าใจแบบไม่เข้าใจจริงๆนะคะ ก็คือนักเรียนตั้งสตินะคะ ตั้งสติก่อน หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ค่อยๆไล่ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือเอามาถามครูก็ได้เนาะ ประมาณนี้ นะ อ่ะ ข้อนี้ก็ได้ ข้อนี้พอก็ได้ เพราะว่าครูส่องดูแล้ว ครูส่องดูแล้ว ไม่น่ารอดนะคะ ไม่น่าไหว โอเค ไม่น่าไหวนะคะ โอเค อ่ะ ลอกข้อนี้เสร็จยังคะเนี่ยหรือว่าลองทำเองลองทำเองก็ได้นะ ในหน้าถัดไปลองทำเองก็ได้นะคะในข้อที่7นะคะถ้าใครลองทำเองที่บ้านนะคะบอกก่อนว่า เดินไปทางทิศตะวันออก5เมตร เดินไปทางทิศเหนืออีก4เมตร ใบ้ให้ว่าเอาการกระจัดนะคะใบ้ให้ว่าเอาการกระจัดนะคะ นั่งก่อน ใบ้ให้ว่าเอาการกระจัดนะคะนักเรียน ซึ่ง เป็นไงการกระจัดก็คือต้องหาจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดจบนะคะจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดจบนะคะ เนาะ นั่งก่อน ถ้าใครทำข้อ7ได้ก็จะดีมากก็คือนักเรียนไม่โดนหลอกเรื่องระยะทางนะคะลองไปดูกันนะคะ ส่วนวันนี้ขอจบไว้ที่ข้อ6ก่อนละกันเพราะว่ามันเริ่มจะ งงๆละ โอ้โหนักเรียนออกไปเยอะมากนะจ๊ะ ออกไปเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเช็คชื่อหน่อยเช็คชื่อหน่อย ออกไปเยอะจัง โอเคเปิดกล้องนะคะเขาออกไปไหนกันน่ะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เขาออกไปไหนกันนะลูก มันยังไม่เที่ยงเลยอ่ะ โอเคมา เปิดกล้องนะคะ5 4เปิดกล้องนะคะ3 2เช็คชื่อหน่อยค่ะ1เปิดกล้องเร็ว นะคะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะคะสำหรับคนที่เปิดกล้องโอเค วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เชิญไปกินข้าวเที่ยงได้จ้า